สวนบ้าน
เอาละตอนนี้ก็
บ้านสวนข้าว
เรากำลังจะเดินทางไปยังผามอ
บ้านสวนข้าว
ไหนเสียบไม้ด้วยเหรอ
อีแดงนะครับ ตอนนี้ก็มืดเต๋อเลยเรียกว่านี่ก็เป็นฤดูหนาวนะครับ
ไม่เสียบ พูดไปในนี้มันได้อยู่แล้ว
ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามาดูเวลากันสิว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นี่คือตี
เมื่อกี้เพิ่งกด
5นะครับ 6 นาทีนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 เดี๋ยวเราจะไปผาหมออีแดง
โอ้ โหยังมืดเลยฮะ การเดินทางไปผามออีแดงนะครับ
ผาหมออีแดง
จะอยู่ห่างจากอำเภอนะฮะกันทรลักษ์ประมาณ
ไปกับอีหมูดำ
25 กิโลเมตรนะฮะสามารถเดินทางได้ทั้งรถส่วนตัวนะครับ
หมูดำ
แล้วก็ รถที่จัดโดยอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ ผามออีแดงนะฮะนี่ครับ เส้นทางไปนะครับก็ล้านเลี่ยนเตียนโล่งมีแต่ทุ่งนาเพราะว่าที่นี่นะครับศรีสะเกษก็เป็นแหล่งปลูกข้าวที่สำคัญของภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับ เอาเรามาพูดถึงผามออีแดงนะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเป็นจุดท่องเที่ยวนะที่มีชื่อเสียงในเขตอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะนี่ในสุดเราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็สามารถจอดได้นะฮะเยอะแยะมากมาย และนี่ก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเขาจะมาเดินเตร่ๆกันนะฮะวนไปเรื่อยเปื่อยนะครับเขาบอกเลยว่าอากาศแบบนี้มาม่าคือที่สุด แนะนำว่าให้เตรียมมาม่ามาด้วยนะครับ มาม่าครับคือแบบ10 กล่องนี่แบบฟินมากนะฮะแล้วก็เครื่องต้มกาแฟส่วนตัวนะครับผมบอกเลยว่าแหลมมาก เอาละแล้วนี่ก็เป็นจุดของผามออีแดงนะที่ทุกคนจะมาถ่ายรูปนะครับ ย้อนแสงกันให้หน้าดำนะมันคือจุดที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองนะครับ เราสามารถแต่งตัวอันหล่อเหลาเข้ามาถ่ายรูปกับพระอาทิตย์ที่แสนจะส่องให้หน้าเราดำได้อย่างครื้นเครงนะฮะ แล้วนี่นะครับ เราก็สามารถเกาะดูที่นี่ได้นะครับ แนะนำเลยว่ามาม่าเท่านั้นคือสิ่งสำคัญในยามนี้ และนี่นะครับ วนโดยรอบ bye bye แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ